About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action.
โอ้ โคตรหนาวเลย นี่ก็ที่เรานอนเมื่อคืนนะทุกคน แบบนี้เลย ของผมอะยังมีมุ้งมีไฟชีตดูของไอ้วัง Hello bro
สบายมาก
โคตรเอาดออ่ะอันเนี้ย
เอาไหมล่ะ
เอาเลยอ่ะ เมื่อคืนน่ะมาถึงมืดแล้วมันก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นวันนี้เช้าแล้วมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่จอดจักรยานกัน เต็นท์พี่เบียร์ นี่เฮ้ย พี่บอลพาเที่ยว
อะไรมึงอีกเนี่ยฮะมึงดีดอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ มึงดีดได้ทุกวันนะบอสนะ กูละกุ้มเมียไปดีกว่าดีดชิบหายเลย กูกำลังนั่งปีกวิเวกของกูชิวๆสบายๆมาดีดอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้
พี่บอล อ้าวออกมาแล้ว หนาววะพี่บอล
เย็นเย็นเนี่ยหนาวดีมันมีอันนี้คุมไงแต่มันยังปวดอยู่เลยเนี่ยตื่นมายังล้าวอยู่เลยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน
เย็นเนาะ พี่ล้าวอะไรล้าวขาหรือล้าวก้น
ล้าวตูด
ของผมล้าวแค่ อันนี้
วันนี้60 โลอ่ะ ขา
ประมาณนั้นพี่ไม่ถึง40ปลายๆ ครับผมเดี๋ยวผมก็พาวนอีกลืมโม้เมื่อวานรับน้อง ล่อไป70กว่า
75 โลได้มั้งครับพี่น้องไอ้เหี้ยแม่กูวันที่2ล้าว
ราว โอเคพี่
Ain't that a beautiful sight? Coming in quick, a little low and tight. Gonna
Take me home ไป
อะไรเนี่ย
กลับบ้านเขาบอกกลับบ้าน Take me home Take me home ไป โควิดจะมาเนี่ย เท่า
เราปั่นจักรยานมาประมาณ10 กิโลนะทุกคนแล้วก็มาขึ้น
หุบผาสวรรค์ หุบผาสวรรค์แห่งนี้นะฮะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นะฮะหุบผาสวรรค์นะครับเป็น ข้างบนจะมีเยซูอยู่นะฮะ
แล้วก็มีเจดีย์
แต่ว่าวันนี้มีกับพี่บอลด้วยนะครับมีมาพี่บอล
ครับผม ซึ่งพี่บอลนั้น
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เส้นทางช้ำรัก รู้จักที่นี่เพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเทกูไปแล้วกูก็ต้องกลับมาซ้ำรอย กับพวกเวรตะไลพวกเนี้ย
ไปเลยฮะนำไปเลยฮะ
เออ
เฮ้ยพี่บอลเราต้องโชว์เด็กๆเราสองคนที่ผ่านเนปาลมาแล้วเราต้อง
ยังไงพี่
เออ
โชว์พวกมัน
เดี๋ยว
อ๋อเออว่ะเขาไปรูทเดียวกันมานี่ว่ะ
เดี๋ยวกูจะรอดูเบียร์มึงข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างชันอ่ะไอ้ตรงนั้นแม่งก็จะขาดใจเลย
เขาไปเนปาลใช่ไหมเราไปปานี
ปั่น
แล้วพอแม่งพอถึงเนินเขาสูงสุดอะแล้วมองมาเห็นหมู่บ้าน
ปานีไง
ปั่นนี่คืออะไร
ไอ้เหี้ยโคตรฟินอ่ะ
ปานีจะข้ามฆ่าสัตว์แต่ไปฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เหี้ยมันไปหมดแล้ว
สะสมมา 4-5 ชั่วโมง
สมอง
Say something that will make my day. 'Cause these memories of her won't go away.
โอ้ยถึงแล้
Haunting me so I can't sleep.
ว ถ้ามาหน้าร้อนคงแห้งตายอยู่ข้างบนน่ะนี่ดีนะมาหน้าหนาว อากาศเย็นๆนะครับแต่เหงื่อก็ไหลอ่ะ
'Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh.
ตอนเย็น
เรวา
ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงา
พี่บอลขอหนึ่ง react
ไม่เจอสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง
ทางนี้ทางนี้ ถึงปึ๊บถึงแล้ว นางอยู่บ้านไหมวะ เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ รับแก
อะไร
ซ้อมละครอยู่
ซ้อมละครอะไรวะ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับอัน
ทุกคนนั้นได้ยกเว้นมึง
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
บ้านนี้ที่ของแกนี่คือที่ของแก
อันนี้คือที่ผมนอนนี่
ไม่มึงนอนตรงนี้กับยุง รอเล่นได้เอาจักรยานไว้ตรงนี้ก็ได้
ชื่ออะไร
ชื่อแตงโม อันนี้ชื่อเบียร์นะครับชื่อเบียร์โสดอันนี้ชื่อพี่บอลนะครับ
พี่บอล
อันนู้นข้างนอกชื่อวัน
มึงมีคนคบได้ไงอ่ะพี่คบมันทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนก็สำรวจ
นี่ก็คือพี่แตงโมนะครับโสดปะโสดปะตอนนี้โสดปะ
โสด มึงขึ้นอันนี้ให้กูด้วยนะแบบตัววิ่งอ่ะ
ตัววิ่งคือ
ตัววิ่งเฟซบุ๊กไอจีแล้วก็
อ๋อ เขาเล่นคอมเมนต์เองเลยว่ะ
Stay awake every night just to catch
เขาตั้งแต่โทรไปจองแล้วแหละเขาได้ยินสำเนียง
one more glimpse of your skin.
เท่าไหร่ครับพี่แตงโม
When I look at the way you sleep,
จอดแล้วก็เดินค่ะ
สรุปจอดแล้วก็เดิน อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยพี่แตงโม สวยอะ สวยท้องฟ้า
ไปหน่อยนะคะ ตูดใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
พูดถึงใคร ฮะ พูดถึงใครวะ
พูดว่าตูดใหญ่ไม่ชอบใช่ไหมชอบให้พูดว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางวันที่ 40 วันนี้เป็นวันที่ทุกคนแบงค์กันหมดนะฮะแล้วก็ตื่นขึ้นมา หลังจากที่แบบผ่านมา 40 วันสถานการณ์โควิดก็ย่ำแย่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 ลงเรื่อยๆ ก็คือแบบคนติดมันเพิ่มขึ้นอะเพิ่มขึ้นแบบกระโชกโฮกฮากมากแล้วก็เขาประชุมกันว่าจะล็อกดาวอะไรเงี้ยก็หวั่นๆกันอยู่นะครับไม่รู้จะล็อกดาวน์หรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็วันนี้เหมือนเป็นวันที่เราอยู่ราชบุรีแล้วเราก็แบงค์กันไม่รู้จะไปไหนดี <laughs> ไม่รู้จะปั่นไปทางไหนต่อดีนะครับเพราะว่าไม่อยากปั่นเข้าที่ชุมชน วันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันนะกำลังนั่งหาอยู่เนี่ยดูทุกคนดิ กำลังนั่งก้มหน้าก้มตา
แม่งสาวนี่แม่งนมใหญ่ชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวหาที่นอนพี่หาที่นอนหาที่นอน
เอา โทษทีโทษทีโทษทีเอาออกโอเคโอเคโอเค Google Map Google Map
ไอ้วันมึงดูอะไรอ่ะ ฮะในโทรศัพท์อ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อแผนที่นะครับคนดีจริงๆเลย อะไรจ้าพี่แตงโม
กูไม่เกี่ยวกูสั่งของออนไลน์
อ๋อสั่งของออนไลน์ เฮ้ย อีกครั้งครับออกเดินทางวันที่40ละ ไป bye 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 ไปแล้วพี่แตงโม
ซ้ายเลี้ยวขวา
ทางไหนวะพี่
GPS เด็ก
เอา
เป็น GPS man นะ
อ้าวเดี๋ยวขอดูก่อนทางไหนวะ
bye bye ไว้เจอกันนะจ๊ะ
bye bye ไว้เจอกันที่เกียร์
บ้านอยู่ใกล้กันแต่มาเจอที่นี่
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะพี่โชคดี
ไป bye bye จากลาละ เราก็ไปกันต่อวัดถ้ำเสือครับทุกคน ภารกิจของวันนี้ ของชั่วโมงนี้ดีกว่า
หาร้านน้ำปั่น ความสุขง่ายๆเมื่อเราลำบาก
ใช่เอ้ยดูหล่อว่ะนิ้วกลมปะเนี่ย
ของแข็งเว้ย
ล้มพี่ล้มโชว์ดิ วัวโคตรเยอะ โคตรได้อารมณ์อ่ะ แม่ แม่แม่ โคตรเท่อะแม่แม่ แม่แม่ แม่ ตอนนี้ 5:30นะครับถึงแล้ววัดถ้ำเสือเห็นนะอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ นี่วัดถ้ำเสือ ก็เดี๋ยวหาที่นอนกัน ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนกันที่ไหนนะเพราะว่าวัดถ้ำเสือเขาไม่น่าให้เรานอนอ่ะเป็นวัดที่ค่อนข้าง popular ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดู หา แถวนี้ไม่รู้มีตรงไหนแต่ที่รู้ๆคือวันนี้ฟ้าสวยครับดูเมฆดิ นะ เมฆยังสวยอ่ะ คือจริงๆมีคนรู้จักที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะเขา เคยปั่นจักรยานกับผมเมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองไปถามกันดูว่าเขาสะดวกให้เรานอนกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรหาที่อื่นนอนมาขอชาวบ้านนอนก็ได้ แต่ถ้านอนตรงนั้นก็จะดีหน่อยมีห้องน้ำใช้นะครับเดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาดูกัน ว่าเขาจะให้เรานอนไหมตอนนี้เราปั่นแบบเลาะคันนามาทุกคนโคตรสวยอะดูดิ เดี๋ยวเราลองไปตรงร้านนู้นครับ รักคันนา นี่พี่เอกเจ้าของร้านรักคันนานะครับ เรามาขอพี่เอกนอนที่ร้านแล้วพี่เอกก็ไม่ถามอะไรเลยให้เลย
มาเลยเต็มที่
พี่เอกไม่รู้ซะแล้วว่าเรากำลังจะมายกเขาร้านพี่
เฮ้ยฝากด้วยช่วงนี้โควิดเต็มที่เลยอยากได้แล้วไป <laughs>
ว้าว
จะในร่มหรือกลางแจ้ง
ก็เลือกเลย โห ชั้น3
ชั้น 3 ด้านนู้นเลย
อยู่ข้างบน มี3ชั้นพี่นอนชั้นไหน วู้ฮู้ แสงสุดท้ายที่รักคันนาโคตรสวยเลย พี่เอกเขาเอาเกาเหลามาให้เราทานกันนะครับ เป็นเกาเหลาต้มยำ กินดีอยู่ดี
ดีอยู่ดี
วิวสวย
วิวสวยอาหารอร่อย
หวาน เชื่อกูลองดู
เอาเขาทำมาสิวันนี่ใช่ไหม้
ขนมพอแล ว
ไม่ได้ดีกว่า มา
ดีดีนะเขามีขนมมาให้ ก็ร้านลัคนาตอนเย็นเนี่ยทุกคน มาลองดู คุณลองด้วยนะ
ผมร้อง
อะไรนะพี่บอลจะหัดเหรอ
ไม่เดี๋ยวตอนผมเล่นนะผมจะอัดตัวผมเองเอาสักท่อนหนึ่ง
เอาอันนี้ไปให้หญิง
อาการหนักอาการหนัก
เฮียพี่บอลดู จะร้องไห้ไหมเนี่ย
เธอยังอยู่ในหัวใจ
เฮ้ยเพลงมันทิ่มแทงยังอ่ะเฮ้ย
โดน
เฮ้ย
กูว่าแม่งต้องมี return นะงานนี้ต้องมี return
ยังฝัน ยังเห็นว่าเรารักกันเธอ
มา
ที่ไหน ยังไง เมื่อใน หัวใจ จดจำ
ไอ้บอส พี่บอลมาให้ช่วยล้างใจไอ้สัตว์เล่นเพลงเฮียอะไรเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีก มันดูมันเลือกเพลงดิเนี่ยกูบอกกูอยากหัดกีตาร์ขอเอาไว้สักเพลงเนี่ย
เก็บแล้วต้องเก็บให้สุด
มันมีกี่คอร์ดเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
มันมีกี่คอร์ดมีกี่คอร์ด3-4คอร์ดเองนะ
ใช่
ไอ้เหี้ยยังทริปนี้กูมาล้างใจกูกะจะลืมเธอนะเนี่ยมึงแม่งขยี้กูขนาดนี้แหละมึงเอากีตาร์ทุบหัวกูดิ ไอ้น้องเลว
อ่ะสักหน่อยพี่สักท่อนอ่ะให้เขาดูไป
เดี๋ยวนะเอาคอร์ดก่อนเอาคอร์ดก่อน
คอร์ดแรก
เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนว่านี่จะหัดเพลงนี้ทำไม
เดี๋ยวกูอัดในลงให้ เขาดูเลยว่ามันคือแบบกูอึดอัดอัดอั้นตันใจขนาดนี้
เอาสิ
มีคอร์ดอะไรบ้างมีคอร์ดอะไร
G พี่อันแรกพี่ดู
G จับไงแล้ววะ
G
กูต้อง
G เดี๋ยว แล้วข้างล่างนั่นแหละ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 
กูก็เป็นนี่
แล้วก็คอร์ดต่อไป B B จะเป็นคอร์ด B minor จะเป็นคอร์ดทาบ ทาบอันนี้
ทาบอันที่สองเหมือนกัน
อันนี้แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน
แล้วก็อันนี้
อันนี้สองนี่อันนี้นั่นแหละนั่นแหละ จะบอดไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
เล็บยาวเล็บยาว
เล่นไปก่อนกูไปตัดเล็บ กูขอไปตัดเล็บกูเอาจริงแล้วกันกูไปตัดเล็บก่อนเหี้ย
ไอ้ที่โคตรหาพี่บอลพาเที่ยว พี่บอลพาเที่ยว